สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เราจะเสนอเมนูทอดไข่นะคะ พี่เมียวยายประคอง ทอดไส้ ทอดไข่นะคะ นี่ค่ะ ยายประคองกำลังตีไข่สามหน่วยนะคะ เพิ่นกะสิฝานหอมนะคะ หอมแดงลงไปค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ กับกระเทียมค่ะ รอเดือดนะคะ รอน้ำมันเดือดค่ะ เราก็ปรุงไข่นะคะ เราก็ปรุงด้วยรสดีค่ะ นี่ค่ะ เทเข้าไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ กระทะก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เดือดได้ที่แล้วนะคะ อยากให้มันฟูต้องใส่น้ำมันพืชเยอะๆ ค่ะ ยายประคองก็ตีเข้ากันนะคะ นี่ ตีเข้ากัน ตอนนี้เกือบจะ 6 โมงแล้ว เราก็ทอดไข่ค่ะ นี่ ว้าว นี่นะคะ ทอดไข่ หอมมาก ไข่ฟูฟ่อนเลยค่ะ
ก็สิไปภาคใต้ กำลัง โอ้ย ข้ามกระเทียมมา ข้ามมาได้ล้าง
นี่ค่ะ เรียบร้อย พริกนะคะ ก็พริกง่าย ใส่น้ำมันพืชหลายมันก็พริกง่ายนะคะ นี่ค่ะ รอสักนิดนึงก็ปรุงลงได้นะคะ นี่ค่ะ เมนูทอดไข่ของยายประคองค่ะ อันนี้เป็นอันเสร็จนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเมนูผัดคะน้าใส่ปลากระป๋องนะคะ นี่ปลากระป๋องสามแม่ครัวนะคะ ของอร่อยอร่อยนะคะ เฮาใส่ประมาณสองกระป๋องค่ะ หลังจากนั้นก็เด็ดบักพริกนะคะ นี่บักพริก บักพริกสวนนะคะ เด็ดบักพริกใส่กับกระเทียมนะคะ แล้วก็ตำค่ะ หลังจากตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทปลากระป๋องลงไปในถ้วยค่ะ
สามแม่ครัวนี่คนละครึ่ง
ซื้ออยู่ไส
ไอ้น้อยมันซื้อให้
สามแม่ครัวนะคะ
ไอ้แม่เอาจะมามันไข่
ใช้กระทะทอดไข่เนี่ยนะคะ เราจะผัดต่อเลยจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนคือเก่านะคะ ผัดเครื่องผัดนะคะ ก็สิมีกระเทียมกับบักพริกที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ลงไปค่ะ ตามด้วยปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องใส่สองกระป๋องค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสไปเลยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสหอยนางรมฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ตามด้วย
น้ำตาล
น้ำตาลค่ะ แล้วก็รสดีค่ะ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยปิดท้ายด้วยคะน้าค่ะ ที่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ เพิ่นลวกไว้พร้อมนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน คะน้าลวกไว้แล้วนะในตู้เย็นนะคะ ลวกเก็บไว้ค่ะ นี่เรียบร้อยเป็นอันเสร็จค่ะ มื้อนี้เฮ็ดสองเมนูนะคะ ทอดไข่กับผัดคะน้าใส่ปลากระป๋องค่ะ นี่ก็คือยายประคองนะคะ เป็นคนทำค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงก็เลยเป็นคนถ่ายให้นะคะ โอเคค่ะ ไปละค่ะ